ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่รายการลับคมข่าวนะครับในช่วงที่สองตามที่เราคุยกันไปช่วงแรก
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีประเด็นสำคัญที่ฝ่ายค้านหยิบยกขึ้นมานะครับอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนค่อนข้างประสบปัญหาแล้วก็ติดตามว่าการแก้ไขปัญหาจะประสบความสำเร็จยังไงรวมไปถึงสถานการณ์ภาพรวมของโลกด้วยนะครับนั่นคือเรื่องของน้ำมัน
อืม ใช่แต่ก็ แต่ต้องบอกว่าเวลาเราฟังเนี่ยอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ได้อยากให้ฟังเรื่องของโจทย์เท่านั้นเวลาที่ฝ่ายค้านอภิปรายเขาก็จะหยิบยกประเด็นที่เป็นปัญหาเนี่ยขึ้นมา
ครับ
แต่บางทีถ้าเราไม่ได้ฟังเรื่องของคำตอบ
ครับ
อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด เพราะมีอย่างบางช่วงบางตอนที่
ครับ
มีสสบางท่านที่บอกว่าอ้าวพอราคาน้ำมันดีเซล
ครับ
ถูกเพราะว่ารัฐบาลเข้าไปตรึงราคาไว้กลายเป็นว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์คือคนที่ขับรถหรู
ครับ ครับ
ใช้น้ำมันดีเซลในการเติม แต่จริงๆต้องบอกว่าน้ำมันดีเซลไม่ใช่เฉพาะรถหรูเท่านั้น
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของน้ำมันของคนที่ใช้ในการขับรถขนส่งรถบรรทุก
ครับ
ใช้บรรทุกสินค้าต่างๆถ้าน้ำมันดีเซลขึ้น
ครับ
รถบรรทุกค่าขนส่งสินค้าต่างๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ใครต้องจ่ายเรื่องของค่าขนส่งสินค้าประชาชนนี่แหละ
ครับ พี่น้องประชาชน
ที่จะต้องซื้อของจากคนที่ใช้บริการค่าขนส่งต่าง
ครับ ครับผมและปริมาณการใช้น้ำมันในแต่ละวันตอนนี้นะครับสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการใช้น้ำมันดีเซล
ๆอืม
หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็เป็น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเรื่องของการใช้น้ำมันเบนซินนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยกลุ่มใหญ่ของประเทศเป็นกลุ่มที่ใช้ดีเซล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับมีปริมาณการใช้สูงดังนั้นรัฐบาลก็ต้องดูแลในส่วนนี้ก่อนแต่ถามว่ามีสสบางท่านก็บอกว่ามันไม่ยุติธรรมทำไมเอาคนที่เอาคนที่ใช้เบนซินเนี่ยก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่รถบ้านๆหรือเครื่องยนต์ทางการเกษตรที่ใช้เบนซิน
อ๋อ ค่ะ ดิฉันเนี่ยแหละก็ขับรถก็ใช้เบนซินเนี่ยแหละทำไมต้องไปนั่งจ่ายภาษีเข้ากองทุนน้ำมันด้วย
อ่า อ่าต้องไปแบกต้องไปอุ้มดีเซลล่ะ อ่า
จริงๆมันมันมันมีข้อมูลซึ่งจริงๆเราเคยพูดไปแล้วล่ะ
ครับ
แต่เห็นบอกว่าสสก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมากันเยอะมากเลย
ครับ ครับผมอ่ายกตัวอย่างเมื่อวานนี้นะครับท่านสสเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลนะครับสสพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้มีการหยิบเอาราคาน้ำมัน
ค่ะ
ในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับมาเทียบกับราคาในปัจจุบันนะครับโดยบอกว่าตอนที่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีการตรึงราคาน้ำมันลดภาษีสรรพสามิตเหลือแค่
ค่ะ อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บาทนะครับก็คือไม่ถึงห้าสตางค์นะครับ
ค่ะ
แค่โอ้โหต่ำกว่าห้าสตางค์อ่ะต่อต่อต่อหนึ่ง
เออเออ
หนึ่งลิตรนะครับ
ค่ะ
ขณะที่รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้คือเก็บอยู่ที่ห้าบาทกว่านะครับ
ค่ะ
ห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ตอนเออห้าบาทตอนนี้ภาษีสรรพสามิตนะฮะซึ่งตอนนี้มีการปรับลดไปแล้วสามบาท
อืม
นะครับก็ยังไม่เทียบเท่ากันก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งเป็นท่านรองนายกควบอยู่ด้วยเนี่ยก็คือท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
ค่ะ
ท่านเข้าใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือไม่ ถึงจึงให้มีการแก้ไขปัญหาในแบบนี้นะครับท่านรองนายกชี้แจงว่าอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ ท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเองเนี่ยนะคะท่านก็ลุกขึ้นชี้แจงแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าวิกฤตน้ำมันแพงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลกเขาก็เจอกับปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นจาก
ครับ
โอเปก พลัส ที่มีความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจอากาศที่หนาวเย็นขึ้นอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินที่อ่อนตัว
ครับ ครับ
ดังนั้นรัฐบาลก็เลยต้องเข้าไปดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหา เริ่มแรกเนี่ยรัฐบาลใช้กลไกกองทุนน้ำมัน หลังจากนั้นก็ใช้กลไกภาษีสรรพสามิตแต่หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีนี้ ถ้าราคาน้ำมันยังแพงอยู่รัฐบาลก็จะมีการพิจารณาอีกทีนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าราคาน้ำมันไม่แพงไปกว่านี้ อันนี้ก็จะกลับมาทบทวนมาตรการต่างๆอีกครั้ง แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ให้เป็นภาระกับประชาชนอย่างแน่นอนนอกจากนี้ท่านยังบอกว่าประเทศไทยมีราคาน้ำมันขายปลีกเนี่ยถ้าเทียบกันไม่ได้แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ครับ ครับ
ไทยยังเป็นรองแค่ประเทศที่สามารถผลิตน้ำมันได้เอง ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซีย หรือว่าบรูไนส่วนประเทศอื่นๆ ราคาขายปลีกนั้นแพงกว่า ก็ต้องพิจารณาดูค่ะว่าคุณภาพน้ำมันของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันกับของเราเหมือนหรือต่างกันอย่างไร
ครับ
ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขราคาเท่านั้น
ครับ
ให้ลงลึกไปในเรื่องของรายละเอียดด้วย ฟังการชี้แจงจากทางรองนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
รัฐบาลเองนะครับตั้งแต่ปีหกห้า นะครับไม่เคย ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน เราเข้าใจในสถานการณ์ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วมันเป็นวิกฤตของโลกจริงๆนะครับ เฉพาะในส่วนของพลังงานเนี่ยเป็นเงินช่วยเหลืออยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หกสิบหก ล้านบาทนะครับนี่ที่ประเมินล่าสุดนะครับเป็นส่วนของก๊าซหุงต้ม นะครับที่ผ่านกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับก๊าซหุงต้มซึ่งเป็นก๊าซของพี่น้องประชาชนผู้บริโภคนะครับและคน มีรายได้น้อยเนี่ยเราก็ช่วยอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับราคาน้ำมันเนี่ยก็ใช้ สามหมื่นสามพัน ล้านไปในการตรึงราคานะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระเรื่องค่าขนส่งและก็ระดับราคาก็อยู่ในระดับราคาที่ที่เหมาะสม
ครับผมอันนี้เป็นแนวทางของทางรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
เริ่มจากลดภาษีสรรพสามิตแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการลดไปสามบาท จะมาลดราคาน้ำมันจริงๆแค่สองบาทอีกหนึ่งบาทจะเอาไปเติม
ค่ะ
กองทุนน้ำมันเพื่อยืดอายุของกองทุนน้ำมันต่อไปนะครับแล้วก็กองทุนน้ำมันยังไปช่วยอุดหนุนเรื่องแก๊สแก๊สหุงต้มนะครับเพื่อที่จะช่วยพี่น้องประชาชนไม่ให้เดือดร้อนในเรื่องของราคาแก๊สหุงต้มซึ่งกระทบในวงกว้างแน่นอนเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามีข่าวดีมาบอก
ค่ะ อืม ค่ะ ข่าวดีว่า
อ่าสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อเนื่องกันมาอ่าสองสัปดาห์แล้วนะครับใน จากสถานการณ์ของรัสเซียเนี่ยเริ่มมีการถอนทหารออกจากยูเครน
ค่ะ
นะครับความตึงเครียดตรงนั้นหมดไปล่าสุดเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็มีได้รับข่าวดีจากเรื่องของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกามีการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์นะครับค่อนข้างที่จะเข้าสู่เฟสสุดท้ายแล้วนะครับและมีทิศทางที่จะเป็นไปได้ด้วยดีถ้าเคลียร์กันเรื่องนิวเคลียร์ได้จบ อิหร่านอาจจะสามารถส่งออกน้ำมันได้และจะทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นได้ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ราคาใหญ่เนี่ยในตลาดเบรนท์เนี่ยก็มีการลดลง นะครับแล้วทางด้านของราคาในสิงคโปร์เนี่ยก็กำลังเริ่มลดลงนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องรอราคาจากสิงคโปร์นิดนึงให้เขาลดลงเยอะก่อนเราจึงจะสามารถลดตามได้นะครับเพราะตอนนี้ที่สิงคโปร์ยังเกินร้อยเหรียญต่อบาร์เรลอยู่
ค่ะ อ๋อ อา หลายคนก็เลยอย่างดิฉันไปเห็นเหมือนกันในโลกโซเชียลบอกแล้วทำไมเราต้องไปอิงราคาสิงคโปร์
ครับก็บ้านเราซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์ครับเราต้องอิง
คือ เราก็ต้องไปอิงจากเขา
ใช่ครับเราต้องอิงที่แน่
คือหลายคนบอกทำไมเราไม่ไปอิงอย่างอื่นอ่านี่คือเหตุผลก็เรานำมาจากสิงคโปร์ดังนั้นราคาเราก็ต้องเทียบเคียงกับสิงคโปร์นั่นเองนี่ก็คือเรื่องของการชี้แจงเรื่องของประเด็นราคาน้ำมันต่างๆรัฐบาลดำเนินการแล้วหลังจากนี้ก็มีข่าวดีทิศทางหลังจากนี้ก็น่าจะดีมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ ใช่ครับ ครับ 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 ครับ